สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกันนะ หัวข้อนี้นะคะ คนที่อยู่ในห้วงความคิดของคุณ เขามองคุณเป็นคนแบบไหน เป็นคนยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะ แม่หมอจะดูตัวตนของคนที่คุณคิดถึงก่อนนะคะ ว่าคนที่คุณคิดถึงเนี่ย หรืออยู่ในห้วงความคิดจิตสำนึกของคุณเนี่ยนะคะ เขาเป็นใครแล้วก็เป็นคนแบบไหนนะมาขอพลังงานของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ มาดูกันว่าคนที่อยู่ในห้วงความคิดของคุณ หรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้นะคะ นึกถึงหน้าเขาไว้ด้วยนะคะ ก่อนดูเนี่ยนึกถึงหน้าคนคนนั้นเอาไว้นะคะ มาดูกันนะ คนคนนี้เป็นใครก่อนดูตัวตนเขานะ มาดูกัน ใบแรกเป็นใบที่ 49 ใบที่ 36 นะคะ ใบที่ 39 ใบที่ 24 โอ้ เสน่ห์แรงจังเลย <laughs> ใบที่ 34 นะคะ โอเค คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก ในเรื่องของการงาน การเงินด้วยเหมือนกัน มักมีปัญหาเข้ามานะ หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบไม่ตั้งใจก็ได้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะ คนคนนี้เนี่ย ดูเหมือนคนที่ไม่มีชีวิตชีวา เหี่ยวแห้ง แห้งเฉาอ่ะ มันดูประมาณนั้น เหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันจะดูเหมือนไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่เลย ทั้งๆที่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นคนคนนี้เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ หรือไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์มาก มีคนมาชอบเยอะ มีคนเข้าหาเยอะ แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้เหงานะ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องมีคนเคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา หรือต้องมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา อาจจะแบบไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้อะถ้าอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่เหมือนมันจะเหมือนกับเหี่ยวแห้งอะ มันจะเหมือนกับชีวิตของเขาไม่มีความสุข จะเป็นแบบนั้นนะคะ หรือคนคนนี้จะมีฝาแฝด <laughs> ก็ได้ด้วยนะคะบางคนเป็นแฝดอะเนาะเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะต้องมีคนอยู่กับเขาตลอดเวลาเป็นคู่เหมือนเป็นคู่แฝดแบบนี้ก็ได้ เป็นแฝดก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่ตรงๆเหมือนกัน ชอบบอกว่าชอบ ใช่บอกว่าใช่ ไม่คือไม่ เป็นคนที่ไม่ค่อยเสแสร้งนะคะ เป็นคนที่ไม่เสแสร้ง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใคร เป็นคนที่ทำอะไรมักจะได้รับชัยชนะอยู่เสมอๆ เป็นคนลุยๆ เป็นคนกล้าลุยแบบนี้เป็นต้น ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความจริงใจนะ จริงใจแล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยแบบนี้ การเงินการทองหาง่ายใช้คล่องนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งหรือว่ามีโชคในเรื่องของการเงินก็ได้ การเงินดี บางครั้งทำอะไรนิดๆหน่อยๆเงินก็ไหลมาแล้วนะ บางที การเงินของเขาเนี่ยก็ได้มาในเรื่องของ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะ การเจรจาการค้าการขายทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่น <coughs> แต่คนคนนี้นะแม่หมอจะบอกว่าเขาเป็นคนที่บางครั้งเวลาจะเขาเป็นคนไม่เปิดหมดน่ะเขาจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดไว้นะคะปกปิดไว้เสี้ยวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่จะไม่เปิดเผยตัวตนหมด จะเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ใครมารู้ตัวตนเขาทั้งหมดอ่ะจะเป็นแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ได้ให้ใจใครเต็มร้อยนะคะ อย่างมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยเขาก็ให้ได้ประมาณ 60-70% แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกันต่อนะคนคนนี้ คนที่อยู่ในห้วงของความคิดของคุณนะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนคนนี้เป็นใครอีกนะคะเป็นแบบไหน ใบที่48ใบที่56ใบที่5ใบที่50ใบที่52คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้เยอะนะคะเป็นคนที่ชอบไขว่คว้าหรือว่าชอบแสวงหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้การเรียนรู้ต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะมีสติปัญญาเลยนั่นแหละนะมีอำนาจบารมีมีสติปัญญาเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปหรือเป็นที่ยอมรับของสังคมที่เขาอยู่ก็ได้นะในเรื่องของทรัพย์สมบัติค่อนข้างดีการเงินดีนะคะคนคนนี้เนี่ยจะเอาตัวรอด จากสติปัญญาของตัวเขาเอง นะคะ จะเอาตัวรอดจากสติปัญญา จากความรู้ที่เขามีแบบนี้เป็นต้นบางคนก็เป็นเกี่ยวกับพวกนักวิชาการไหมคือความรู้เยอะอะ มีไพ่แห่งความรู้ขึ้นมาถึง2ใบ และไพ่สติปัญญาหลายใบเลยทีเดียวนะคะ คนคนนี้แม่หมอบอกเลยว่าเป็นคนที่ <coughs> สติปัญญาดีความรู้ดีรอบรู้ไขว่คว้าหาความรู้แล้วชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้เพราะสติปัญญาของตัวเขาเองแต่ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะ คนคนนี้เนี่ย จะรุ่งเรืองได้ก็ด้วยสติปัญญาจะตกต่ำได้ก็ด้วยพฤติกรรมของเขาเองนะคะ เพราะอะไรมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของการทำอะไรที่ มันหลงผิดนะคะบางสิ่งบางอย่างรู้นะว่าผิดรู้นะว่ามันไม่ดีแต่ก็ทำ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะหลงบางทีเนี่ยหลงไหลได้ปลื้มไปกับสิ่งที่มันไม่ควรจะหลงไหลหรือมันเป็นสิ่งที่ผิดอ่ะหรือสิ่งที่ไม่ดีน่ะ นะคะเป็นแบบนั้นได้ด้วย แม่หมอมองว่าที่เขาทุกข์หรือที่เขาผิดหวังมันเป็นเพราะพฤติกรรมหรือการกระทำของเขาเอง นะคะ คนคนนี้เนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะในชีวิตนะ ผ่านความทรหดอดทนหมดกำลังใจท้อแท้ผิดหวังหรืออะไรก็ตามนะผ่านมาเยอะเหมือนกัน บางครั้งก็รู้สึกว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดอะคือผ่านมาค่อนข้างหนักแบบเนี้ยแต่สามารถยิ่งใหญ่ได้นะแม่หมอบอกเลยคนคนนี้สามารถยิ่งใหญ่ได้ประสบความสำเร็จแบบสูงสุดได้ด้วยนะคะ นะคะแต่ต้องไม่กระทำในเรื่องผิดๆหรือว่าอะไรที่มัน ไม่ดีแค่นั้นเองนะคะตัวเขาจะพุ่งพุ่งมากๆเลยแม้ว่ามันต้องผ่าน อุปสรรคเยอะสักหน่อยก็ตามนะแต่เขาก็จะสามารถสวมมงกุฎได้อะหรือยิ่งใหญ่ได้อะไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักรพรรดินีนะคะหมายถึงผู้เป็นใหญ่ นะคะ มาดูกันต่อนะว่า คนคนนี้นะคะเขาเป็นใคร เขาเป็นแบบไหนได้อีกนะ โอ้ใบที่31นะคะ ใบที่86ใบที่88ใบที่73โอ้ใบที่35นะคะเปิดมาปุ๊บก็รู้เลยเป็นพี่การกระทำตัวเขาเองจริงๆนะคะถ้าเขาจะตกต่ำหรือถ้าเขาจะมีชีวิตที่มันไม่ดีนะมาจากพฤติกรรมการกระทำของเขาจริงๆพฤติกรรมที่มัวเมาลุ่มหลงแบบมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เซ็ก เรื่องบนเตียง เรื่องสุรายาเมาสารเสพติดการพนันหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นในทางเสื่อมนะคะ คนคนนี้มักลุ่มหลงเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ทั้งนั้นเลยนะการทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมแบบนี้เป็นต้นนะคนคนนี้มักมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกให้กับชีวิตของตัวเองอยู่เสมอๆแม่หมอจะบอกให้นะถ้าคนคนนี้ปฏิบัติตัวดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมหรือเดินในทางที่ถูกที่ต้องนะคะไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจก็จะใหญ่โตและเจริญรุ่งเรืองนะไม่ว่าเขาจะทำการงานหน้างานประจำเขาก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะเขามีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะหรืออีกมุมหนึ่งคนคนนี้ อาจจะถึงแม้เขาจะมัวเมาลุ่มหลงเรื่องพวกนี้นะแต่เขาก็อาจจะศรัทธาหรือเป็นสายมูในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม มันก็เป็นไปได้ นะคะอาจจะศรัทธาพวก เทพเจ้านะไม่ว่าจะเป็นเทพแขกเทพจีนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาทั้งหลายแบบนี้ก็ได้อาจจะอำนวยอวยผลให้เขาประสบความสำเร็จ นะแต่อีกมุมนึงเขาก็เป็นในแบบที่แม่หมอพูดไปเนี่ยนะการทำอะไรที่มัน ไม่เข้าร่องเข้ารอยนะคะมาดูกันต่อนะอีก5ใบว่าคนคนนี้เขาเป็นใครเป็นคนแบบไหนอีกนะคนที่ชาวพิจิกคิดถึง โอ้โห คุณดูนะมีแต่เรื่องแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะเรื่องบนเตียงทั้งนั้นเลยนะ เรื่องหมกมุ่นมัวเมาแบบเนี้ยเรื่องใต้สะดือนะมาดูต่อนะคะ ใบที่13ใบที่27นะคะ ใบที่47อุ้ยติดมา2ใบเอา2ใบอ่ะจบพอดี เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองจริงๆแม้ว่าเขาจะทำ ไม่ดีนะคะผิดศีลผิดธรรมในเรื่องนั้นๆนะ เป็นคนที่ มันมีสองมุมมองนะคะถ้าคนคนนี้เนี่ย นอกใจนะคะหรือการกระทำผิดศีลข้อ3ก็ตามแต่ นะ เขาก็จะถูกจับได้นะคะ แต่บางอีกมุมนึงเขาอาจจะโดนนอกใจก็ได้ด้วย นะคะอาจจะโดนนอกใจแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะว่าถามว่าตัวเขาเป็นไหมตัวเขาก็เป็นแหละเรื่องแบบนี้นะคะ ตัวเขาก็เป็นแต่เขาก็อาจจะโดนทำด้วยแบบนี้เป็นต้น มันเหมือนกรรมสนองอ่ะนั่นแหละจะเป็นแบบนั้น บางคนอาจจะเคยบวชมาแล้วก็ได้นะคะ แต่การบวชก็ไม่ได้หมายว่าบวชปุ๊บจะตัดกิเลสได้ปั๊บอันนั้นมันเป็นการเปลี่ยนเครื่องแบบเฉยๆนะคะการบวชต้องปฏิบัติธรรมด้วยปฏิบัติธรรมแบบต่อเนื่องนะคะยาวนานพอสมควรเลยแหละกว่าจะละกิเลสได้ทีละนิดทีละหน่อยหรือกิเลสจะเบาบางลงได้แบบนี้เป็นต้น นะคะบางคน บวชแต่ก็ยังมีกิเลสเกี่ยวกับในเรื่องแบบนี้อยู่นะที่แม่หมอมองเห็นนะคะ ศรัทธาแหละเกี่ยวกับเรื่องพระศาสนานะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่ายังทำผิดได้อยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะจะบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้มันยากนะมันยากนะการปฏิบัติเนี่ยกว่าจะละกิเลสได้เนี่ยยากมากๆนะคะ คนเรามันสะสมมาหลายภพหลายชาติเนาะมันไม่ใช่แค่ชาติเดียวนะคะเป็นคนใจร้อนนะเป็นคนใจร้อนแล้วพอมีเรื่องด้วยนะคะเป็นคนไม่ยอมใครด้วยนะคะใครลองมาแหย่มคนคนนี้ก็จัดด้วยเหมือนกันนะอย่างที่บอกมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะอะฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะกว่าจะยิ่งใหญ่ถามว่าเขาจะยอมใครง่ายๆไหมล่ะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเป็นไปไม่ได้เลยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่ก็ได้นะมีครอบครัวใหญ่มีญาติเยอะมีพี่น้องเยอะไหมอะไรแบบเนี้ย หรือจะแบบเป็นคนที่ ชอบที่จะเจอญาติพี่น้องครอบครัว การสังสรรค์ เนี่ยอะไรแบบเนี้ยที่ไปเกี่ยวกับครอบครัวใหญ่ ทีนี้มาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วคนคนนี้ล่ะเขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงมาดูกันนะคะ คนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นใครเป็นคนแบบไหน โอ้ใบที่57โอ้ใบที่53นะคะแต่ละใบ ใบที่2 ใบที่62อ่ะแล้วก็ใบที่12นะคะ สิ่งที่เขามองคุณนะคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบบังคับไหมชอบบังคับขู่เข็นหรืออีกมุมนึงคุณอาจจะชอบเอาเปรียบ ก็ได้นะคะหรือเป็นคนอาภัพรักอันนี้แง่ใดแง่หนึ่งนะคะมุมใดมุมหนึ่งนะบางคนอาจจะไม่ได้เป็นซะทุกมุมก็ได้บางคนก็อาจจะแค่ อาภัพรักหรือว่าบางคนก็สิ่งที่เขามองนะก็คือว่าเป็นคนที่ชอบบังคับหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเอาเปรียบนั่นแหละเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เขามองนะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วเป็นคนที่มักมีในเรื่องของรักซ้อนหรือรักสามเศร้าเข้ามาเสมอๆเป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาอยู่เสมอๆอันนี้คือเขาคิดถึงคุณแบบนี้นะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ชอบใส่หน้ากาก แบบนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นคนที่หลอกลวงก็ได้ถ้าเอาตรงๆหรือว่าคำพูดง่ายๆเลยนะ เหมือนมองว่าคุณเป็นคนที่หลอกลวงหรือเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ นะคะจะเป็นแบบนั้นแล้วเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจโลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ อ่อนไหวง่ายแล้วก็ลุ่มหลงง่ายด้วยบางครั้งไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเสี่ยงหรือชอบเล่นกับไฟรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะคะแต่ก็ปิดหูปิดตาที่จะทำหรือว่า ยังไงก็จะทำอ่ะรู้ว่าไฟมันร้อนแต่คุณก็จะเล่นกับไฟแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่เขามองนะ มาดูกันต่อนะคะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงได้อีกนะ ใบที่13ใบที่61ใบที่25ใบที่31แล้วก็ใบที่37เป็นคนที่มีรักซ้อนจริงๆนะคะ เป็นคนที่มีรักซ้อนรักเยอะรักแยะ รักมากมาย <laughs> แบบนี้เป็นต้นนะคะ เป็นคนที่มีปัญหาเยอะซึ่งเกิดมาจากในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองแบบนี้ก็ได้อ่อนไหว นะคะบางคนก็ไปในสายมืดอะสายที่แบบแม่หมอมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสิ่งที่เขามองอะนะ แล้วก็อมทุกข์เป็นคนที่อมทุกข์เป็นคนที่มีปัญหาเยอะคือแตกหักง่ายหรือว่าทะเลาะกับคนอื่นได้ง่าย แบบนี้เป็นต้นชีวิต อาจจะเจอในเรื่องกดดันก็ได้นะในสิ่งที่เขามองคุณนะคะ บางครั้ง สิ่งที่ควรจะพูดก็ไม่พูดแบบนี้เป็นต้นนะคะสิ่งที่ควรจะพูดก็ปิดปากเงียบ แต่ข้อดีที่เขามองคุณก็คือว่าในเรื่องของความอดทน เป็นนักต่อสู้คนหนึ่งแบบนี้เป็นต้นสู้เพื่อความสำเร็จ เป็นผู้นำได้ เป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่ห้าวหาญ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ห้าวหาญเกินผู้ชายอ่ะ จะเป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่ง แบบนี้เหมือนกัน คือมองว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งนั่นแหละนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อสิว่าแล้ว เขามองคุณเป็นคนยังไงได้อีกนะคะ มาดูสำหรับโชคดีนะคะ ให้ไพ่สำรับนี้บอกสิว่าคนคนนี้ เขามองคุณเป็นคนยังไง เป็นคนแบบไหนนะคะ ไพ่ใบที่5ใบที่72ใบที่22ใบที่32แล้วก็เป็นใบที่52เขามองว่า ตัวคุณเองเป็นคนที่เชื่อคำพูดคุณไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าคุณอาจจะคำพูดของคุณอะบางครั้งเขารู้สึกว่าคุณพูดไม่จริง คุณพูดในสิ่งที่ไม่จริงหรือคุณพูดในสิ่งที่แบบจริง 50% น่ะที่เหลือคือไม่จริงอะไรแบบเนี้ยนะในสิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ อพยพหรือโยกย้ายบ่อยไหมหรือว่าเจอในเรื่องของความเดือดร้อนเข้ามาในชีวิตบ่อยอะในสิ่งที่เขาเห็นนะ แต่เขามองว่าความเดือดร้อนมันก็มาจากคำพูดของคุณเองก็ได้หรือมาจากการกระทำหรือพฤติกรรมของคุณเองที่ทำให้คุณต้องเดือดร้อนตัวเอง เป็นคนกินเก่งเป็นคนกินเยอะอะ <laughs> นะในสิ่งที่คุณเขามอง เป็นคนกินเก่งเป็นคนกินเยอะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แหละนะมีคนมาชอบ มีคนมา ติดตามกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทำเป็นพวกดาว TikTok หรืออะไรพวกนี้นะคะก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดให้คนมาชอบมาอะไรเยอะแล้วอีกอย่างนึงคือคุณก็เป็นคนที่ชอบโชว์ตัวเองด้วยหรือเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบชอบโชว์สวยโชว์หล่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณเนี้ยที่เขาคิดนะคะ แต่ก็มีคนมาชอบคุณเยอะหรือมีเสน่ห์นั่นเอง เป็นคนที่ชอบช่วยสังคมอยู่เหมือนกันนะคะบางคนที่บางครั้งก็คือแบบทำส่วนรวม หรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะก็มีบางส่วนที่เป็นแบบนี้ที่เขามองนะคะ มาดูกันต่อนะ ใบที่60ใบที่57ใบที่14โอ้ใบที่53ราหูมาเต็มๆเป้งๆเลยนะคะ โอเคนะคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียมากๆนะคะเป็นคนกล้าลุยมากๆแล้ว เด็ดเดี่ยวนะคะ เด็ดเดี่ยวแบบนี้เป็นต้นแต่ ดวง มักเจออุบัติเหตุไหมหรือว่า ดวงไม่ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการขับรถนะการขับรถการเดินทางแบบนี้เป็นต้นนะคะมักจะเจอเหตุอะไรที่ไม่คาดฝันได้ง่ายๆแบบนี้เป็นต้นในสิ่งที่เขามองหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ระแวดระวังก็ได้ด้วยนะคะเป็นคนที่ประมาทอ่ะก็ได้ นะคะเป็นคนที่เครียดง่ายคิดมาก และชีวิตก็อาจจะมักโดนทิ้งโดนเทก็ได้นะคะ โดนทิ้งโดนเทให้ทุกข์ให้เครียด แบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็เหมือนกับว่าเรื่องรักสามเศร้านั่นแหละ อาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ ตัวฉกาจเลยทีเดียวนะคะรู้จักเล่ห์เหลี่ยมคนรู้จักลูกล่อลูกชนแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ชิงไหวชิงพริบอ่ะชิงไหวชิงพริบเก่ง นะแล้วก็มักจะได้เป็นผู้นำนะก็มีความเป็นผู้นำอยู่นะคะในสิ่งที่เขามองคุณหรือว่าคุณอาจจะชอบในเรื่องของการทำบุญใหญ่ก็ได้นะเป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพ ผ้าป่าเหรอหรือว่าอะไรเจ้าภาพลงทานอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันได้หน้า <laughs> มักจะแบบได้อย่างนั้นนะคะในสิ่งที่เขามองนะ คุณเองที่เข้ามานี่อาจจะเป็น เพศที่3ก็ได้นะคะ ที่แม่หมอเห็นน่ะนะอาจจะเป็นพวกเพศที่3ขึ้นมา2ใบละ นะคะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าเป็นต่างเพศนะก็อาจจะเป็นเขาก็แอบชอบคุณไหมแม่หมอมองว่านะถึงเขาจะมองว่าคุณอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่มันก็มีในความที่ เขาหลงเสน่ห์คุณอะนะคะ ก็ถึงยังไงก็ยังชอบยังรักหรือว่า ยังอยากเป็นคู่กับคุณอยู่นะ <laughs> ถึงจะ มองไอ้นี่เหมือนกันนะ มองแย่เหมือนกันนะคะแต่ก็รักนะแต่ก็ยังอยากที่จะเดินไปด้วยกันอยู่แต่ก็ยังอยากที่จะเป็นคู่กันอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่คุณคิดถึงเป็นคนอื่นก็คือก็ยังอยากเป็นเพื่อนกับคุณอะถึงแม้ว่ารู้จะคุณจะเป็นคนแบบนี้แบบนี้ก็ยังอยากเป็นเพื่อนแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกัน นะอ่ะมาดูที่ไพ่ New Wish นะมาดูซิว่าไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ คนที่อยู่ในห้วงความคิดของชาวพิจิกนะคะเขามองพิจิกเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไง โอ้เป็นไพ่ High Priestess เด็กถ้วย10 ดาบ แล้วก็ ไพ่ Empress ใบแรกเลยใช่จริงๆนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความลับหรือมีบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่คุณเป็นคนที่สามารถทำได้ทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ไม่ดี นะคะ มักมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ซ่อนเร้นอยู่แบบนี้เป็นต้น นะคะเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายมุมน่ารักก็มีนะในสิ่งที่เขามองคุณอะน้องไม่งั้นเขาจะชอบคุณเหรอนะคะมุมน่ารักก็มีมุมน่าหลงเสน่ห์ก็มีเหมือนกัน นะคะ อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะมองคุณเป็นคนเชื่อคนง่ายด้วยนะคะ เชื่อคนง่าย เป็นคนที่มีตังค์อะหรือเปล่าเนี่ย สิ่งที่เขามองอยู่นะคุณอาจจะดูมีตังค์ไหม เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ หาเงินเก่งหรือว่าสร้างความเจริญเติบโตงอกเงยให้กับเงินดี มีความผิดหวังมาเยอะ จบมาเยอะเจ็บมาเยอะแบบนี้เป็นต้นหรือว่าผ่านวิบากกรรมที่หนักๆมาเยอะแบบนี้ก็ได้ด้วย อีกมุมหนึ่งคือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่สู้เพื่อลูกสู้เพื่อครอบครัวก็ได้นะคะแต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่าไม่เปิดเผยนะต่อให้แบบว่า จะมีลูก แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ เหมือนไม่เปิดเผยอะว่ามีแล้วมีลูกแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ในชีวิตของเขาทำเพื่อลูกไหมเขาก็ทำเพื่อลูกเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มาดูกันต่อที่ไพ่ยิปซีนะมาดูซิว่าคนคนนี้เขามองคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงอีก นั่นแหละเขาก็มองคุณเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> สู้เพื่อลูก หรือว่าเวลามีลูกก็ปิดบังนะไม่ให้ใครรู้ว่ามีลูกแบบนี้ก็ได้ เหมือนเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนชัดเจนด้วยเหมือนกันในสิ่งที่เขามองคุณอ่ะเขามองคุณว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคุณต้องมีอะไรอ่ะแบบนี้นะ มาดูต่อสุดท้ายแล้วนะเป็นไพ่ยิปซีมาดูซิว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะว่าคนคนนี้เขามองคุณเป็นใครเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงมาดูกัน โอ้โหสองถ้วย โอเค แม่หมอมองว่าเขารักคุณน่ะนะ เขาน่าจะรักคุณน่ะ ก็มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาไงเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งอ่ะแม่หมอมองว่าเขาเป็นคู่รักคุณหรือเปล่าเป็นแฟนคุณ เป็นสามีภรรยาคุณก็ได้ด้วยนะคะ เป็นสามีเป็นภรรยา เป็นคนที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะคะแล้วเป็นคนอดทนเป็นคนที่สู้เป็นคนไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆเป็นคนที่จะเอาชนะคนด้วยนะในสิ่งที่เขามองชอบเอาชนะค้าขานฉันต้องเอาให้ได้ต้องชนะให้ได้อยากได้ต้องได้อะไรแบบนี้ เป็นคนที่มองหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอๆการมองไปข้างหน้าการมองหาโอกาสอยู่ตลอดหรือมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่ตลอด เป็นคนที่ใช้เงินเก่งแต่ก็หมุนเงินเก่ง นะคะเป็นคนที่มีโชคอยู่แหละนะในสิ่งที่เขามองนะเป็นคนที่มีโชค เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวด้วยเหมือนกัน นะโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเนาะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ